การบวช ในพระพุทธศาสนา การเข้ามาอยู่ในเพศภากาสาวพัส เพื่อประพฤติบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นไป เพื่อที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต ไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้ว่าตามสมมติ ทางโลกออกพรรษาแล้วก็ตาม การปรารภความเพียรนั้น ก็ควรมีอยู่ภายในจิตใจของเราให้เป็นปกติ เมื่อมีความท้อถอย ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล ก็พึงหาอุบายให้เกิดศรัทธา ในการกระทำความเพียรอยู่เสมอ การประพฤติประพฤติปฏิบัติ ในเบื้องต้นนั้น ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนเจริญบ้างเสื่อมบ้าง แต่เมื่อเราปรารภความเพียรไม่ท้อถอย ในการเดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดี ทำให้มากเจริญให้มาก ความทุกข์ทั้งหลาย อยู่ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล ทุกข์เพราะความหลงความไม่รู้ ซึ่งใจเราหลงยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นใจของเรา จึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย กิเลส ความโลภความโกรธ ความหลงก็อยู่ในใจของเรา การที่จะต่อสู้กับกิเลสหรือเอาชนะกิเลส เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจให้เข้มแข็ง รวบรวมกำลังใจให้เด็ดเดี่ยว ด้วยการบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการ ย่นย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลของพระเรา ก็คือธรรมวินัย ซึ่งเราทั้งหลายควรที่จะสำรวม ในพระปฏิโมกข์ สำรวมในอินทรีย์สังวรทั้งหลาย สำรวมกายวาจาเรา ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย สำรวมใจของเรานั้นด้วยการทำสมาธิภาวนา ไม่ให้จิตฟุ้งซ่าน ไม่ให้จิตคิดไปในเรื่อง อดีตเรื่องอนาคต ปรุงแต่งไปในเรื่องที่เป็นกิเลส การที่จะควบคุมจิตใจเราได้นั้น เราก็ต้องปรารภความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน ตราบใดซึ่งยังมีความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายอยู่ภายในจิตใจของเรา จงสำนึกไว้ว่าเราไม่ควรที่จะคลายความเพียร พึงมีสติ มีปัญญาหาทางที่จะดับความโลภดับความโกรธ ดับความทุกข์ทั้งหลาย ให้สิ้นไปจากจิตใจของเราให้ได้ กิเลสอย่างหยาบ ที่มีอยู่ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล คือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทำอย่างไรจึงจะทำจิตของเรานั้นให้เป็นกลาง ให้เป็นอุเบกขา ไม่ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในเบื้องต้นเราก็ทำสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตเป็นอุเบกขาเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นอุเบกขาวางวางจิตให้เป็นกลาง แม้จะมีอารมณ์กระเพื่อมขึ้นเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อารมณ์กระเพื่อมขึ้นเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจก็ตาม ถ้าเรามีสมาธิเป็นฐานของจิต สติปัญญาก็จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ ในทุกๆขณะจิต ที่กระบวนที่กระบวนการของจิตดำเนินไป แต่ถ้าเราขาดสติเราเผลอสติ ในทางตรงกันข้าม เมื่อตาเห็นรูป ใจเราก็เกิดความพอใจหรือความไม่พอใจ เมื่อหูได้ยินเสียง เราก็เกิดความพอใจความไม่พอใจ จมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนนอน เย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็เป็นเช่นเดียวกัน คือใจเราเกิดความพอใจความไม่พอใจ เพราะเราเผลอสติเพราะเราขาดสติ ใจเรากับอารมณ์ก็เป็นอันหนึ่งเดียวกันแยกจากกันไม่ออก เมื่อเรามีความอดทนปรารภความเพียร ในทุกๆอิริยาบถไม่ว่ายืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเรามีสติกำกับใจเราไปตลอดทุกๆขณะจิต แม้ในเบื้องต้นนั้นจะเผลอสติสักส่วนมากก็ตาม เราก็ตั้งสติและระลึกรู้ที่ลมหายใจเข้าออกหรือตั้งสติกำหนดบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ กำหนดกรรมฐานบทใดบทหนึ่ง อยู่เสมอ เพื่อที่ตั้งสติทำสมาธิภาวนา เมื่อมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นก็พิจารณาอารมณ์ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ ซึ่งกระเพื่อมขึ้นที่ใจ เอาบายปัญญาที่จะทำลายปล่อยวางอารมณ์นั้นออกไป จิตของเราก็เป็นกลางมีสติ มีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน จิตก็ว่างจากอารมณ์ว่างจากกิเลส แต่ถ้าไม่มีกำลังของ สมาธิเป็นพื้นฐานสติปัญญาก็ไม่แหลมคมพอที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ใจเราก็ไม่สามารถที่จะแยกออกจากอารมณ์ได้ ใจเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางอารมณ์ได้ จิตกับอารมณ์นั้นก็เป็นอันหนึ่งเดียวกัน อารมณ์อันใดจิตก็อันนั้น จิตอันใดอารมณ์ก็อันนั้นแยกจากกันไม่ออก แต่ถ้าเราทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอ เมื่อเวลาว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆในกิจส่วนรวมก็ดี เราก็ปรารภความเพียร หลีกเล้นนั่งสมาธิเดินจงกรม ทำให้มากเจริญให้มาก ปรารภความเพียรทุกๆวัน จิตจะสงบก็ช่าง เราก็ทำความเพียรไม่สงบก็ช่างเราก็ทำความเพียร เป็นหน้าที่ของเรา เวลาส่วนใหญ่นั้นทุ่มไปที่ความเพียร เดินจงกรมให้มากนั่งสมาธิให้มาก เดินจงกรมเวลาสามชั่วโมง จิตไม่สงบก็เดินมากกว่านั้น นั่งสมาธิ วันละสามชั่วโมงจิตไม่สงบก็นั่งมากกว่านั้น ทำจนหาความสงบเจอ ทำจนพบความสงบภายในใจของเรา ทำความเพียรจนสมาธิเกิดขึ้น จนมีสติมีสมาธิ ทรงจิต ให้เป็นเอกตาลมเอกตาจิต มีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน สามารถที่จะมีสติมีสมาธิ ทรงตัวอยู่ได้ แม้นั่งสมาธิก็สงบ แม้เดินจงกรมก็สงบ แม้อยู่ในอิริยาบถทั่วไปไม่ว่ายืนเดินนั่งทำอะไรจิตก็สงบ เมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิ สติก็ตั้งมั่น สติของเราจะระลึกรู้ ระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา เพราะสติสมาธิตั้งมั่น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น สติปัญญาจะออกพิจารณาทำลาย พิจารณาปล่อยวาง ด้วยความด้วยการเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของอาการของจิตอันมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา จิตของเราก็ว่างจากอารมณ์ มีสติมีปัญญาชำนาญในการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส จิตเราก็ว่างจากอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อเราพิจารณาเช่นนี้อยู่ ทุกๆวัน เราก็จะเห็นว่าการพิจารณาอารมณ์นั้นไม่สามารถที่จะ ละวางกิเลสได้เด็ดขาด หรือให้ออกไปจากจิตใจของเราได้ เพราะธรรมชาติของอารมณ์ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็จะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยๆเป็นธรรมดา เราจะมีสติมีปัญญาฉลาดรู้ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการของจิต ว่าสติปัญญาซึ่งเราเข้าไปพิจารณาปล่อยวาง ให้จิตเป็นกลางนั้น ไม่สามารถที่จะทำลายอารมณ์ ให้หมดไปจากจิตใจของเราได้ สติปัญญาก็จะมาหาต้นตอ อันก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย ว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายอยู่ที่ไหน เมื่อหาสาเหตุ เราก็จะเห็นว่า เหตุที่ก่อให้เกิดอารมณ์ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็เพราะว่าใจของเรานั้นหลงยึดมั่นถือมั่น ในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา จึงเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงาม จึงมีวัตถุสิ่งของเป็นของของตน ความโลภความโกรธ ความหลง จึงเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ท่านจึงให้ทวนกระแสของจิตทวนกระแสของกิเลสเข้ามาพิจารณากายในกายนี้ พิจารณาร่างกายเรานั้น ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ด้วยการพิจารณามรณานุสติก็ดี หรือจะพิจารณา อาการสามสิบสองก็ได้ หรือจะพิจารณาสุภกรรมฐาน หรือจะพิจารณาธาตุกรรมฐาน พิจารณากายในกายนี้ให้เห็น